สุวรรณสามผู้เปี่ยมด้วยความกตัญญู มิปล่อยให้ความเศร้าอยู่นานนัก เขารีบประคองพ่อแม่ที่ตาบอดทั้งสองคนด้วยความอ่อนโยนและอาทร พากลับสู่ศาลาในป่าอย่างระมัดระวัง ลูกเอ๋ย หากไม่มีเจ้า พ่อแม่คงไม่พ้นเวรกรรมครั้งนี้เลย อย่าทุกข์เลยขอรับพ่อแม่ ชีวิตนี้ลูกเกิดมาเพื่อปรนนิบัติดูแลพระคุณของท่านเท่านั้น เมื่อถึงศาลา สุวรรณสามจึงปรับที่นอนและที่อยู่ให้เหมาะสมแก่คนตาบอด เขาใช้ไม้ไผ่ท่อนยาววางเรียงไว้ให้พ่อแม่จับเดินได้ โดยไม่หลงทาง เตรียมน้ำล้างหน้า อาหาร และสิ่งของจำเป็นทุกอย่างแต่เช้าเป็นประจำวัน ในยามว่าง สุวรรณสามไม่ได้ปล่อยให้ตนเองว่างเปล่า เขาทำกิจอันเป็นบุญ ปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ และสัตว์ป่าทั้งหลายเมื่อเห็นความเมตตาของเขา ต่างก็เข้ามาเป็นมิตร ทั้งกวาง ลิง นกยูง และช้างป่า เขาหากินผลไม้เพียงพอแก่ตนและพ่อแม่ มิทำลายชีวิตใด ไม่เบียดเบียนแม้สัตว์เล็กน้อย จึงเป็นที่รักของสัตว์และเทพยดา